โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้เราจะมาดู การทำงานของโชคไฟฟ้ากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคาบูแบบสุญญากาศนะครับ ในรถยนต์สตาเลียนนะ อาการของผมก็คือ เวลาสตาร์ทมันสตาร์ทยากนะครับ ตอนเช้า แต่ถ้าเครื่องร้อนแล้วถือว่าโอเคอยู่ ก็มาเช็คเบื้องต้นนะครับ น่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์ แต่ผมสงสัยก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือโชคไฟฟ้านั่นเอง เราจะมีวิธีการเช็คยังไงนะครับ ของผมง่ายๆก็คือว่าเราอยากรู้ว่าโชคไฟฟ้าตัวนี้เสียหรือเปล่า เราก็แกะออกมาเลยนะครับ นี่สายไฟผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ สายไฟตัวนี้เขาจะวิ่งผ่านมา แล้วก็จะไปต่อกับกล่อง CDI ตัวนี้นะครับ นี่ จะ control ผ่านกล่องตัวนี้ก็คือกล่องตัวนี้จะเป็นคนสั่งว่า โชคไฟฟ้าจะทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ โดยควบคู่กับตัวนี้นะครับ ตัววัดความร้อน ตัวนี้นะ ของตัวโชคไฟฟ้าของผมนี่การหลักการทำงานของเขาก็คือว่าตอนที่เครื่องเย็นเนี่ยเขาจะหดสั้นนะครับ แต่ตอนเครื่องร้อนเนี่ยเขาจะยาวขึ้นมานะครับ โอเคเรามาเช็คเบื้องต้นก่อนนะ ก็คือ วัด สายขั้วที่ต่อของเขานะครับ โดยผ่าน กับมิเตอร์นะขั้วไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีขั้วนะ หลักการของเขาก็คือโชคไฟฟ้านี่ก็จะไปเพิ่มอากาศกับน้ำมันนะครับ แต่หลักๆก็คือจะเพิ่มทางเดินน้ำมันให้รอบเดินเบามันสูงนะ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูสิ เปิดกุญแจนะครับ โอเค สรุปว่าไฟที่เลี้ยงโชคไฟฟ้ามีนะครับ โอเคแล้วเรามาลองต่อตรงก่อนนะครับ แล้วก็หาแบตเตอรี่มาสักก้อนหนึ่งที่มีไฟนะครับ แล้วก็ต่อขั้วไหนก็ได้นะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ตอนนี้เราเอาแค่ตรงนี้แล้วกันนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ เอาเหลี่ยมนี้นะ อยู่ที่ประมาณเซนครึ่งนะ เซนครึ่งนะครับ ผมก็จะต่อ ขั้วไหนก็ได้นะครับ เป็น 12 โวลต์ แทนการสั่งงานจากของ CDI นะครับ คือถ้ามันมีการหดตัวหรือว่าดันออกแสดงว่าโชคไฟฟ้านี้ทำงานนะครับ ตอนที่เขาทำงานเนี่ยตัวเขาจะร้อนนะครับ หลักการก็คือข้างในจะเป็นขดลวดอยู่ พอมีไฟเลี้ยง 12 โวลต์เข้าไปขดลวดก็จะขยายตัวนะครับ ตัวโชคนี่ก็จะดันขึ้นมา การทำงานของรถแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ เพราะว่าเป็นคาบูคนละแบบนะครับ ของผมนี่ก็คือว่าพอเครื่องเย็นโชคไฟฟ้าเขาจะหดนะ แต่พอเครื่องร้อนโชคไฟฟ้าเขาจะดันออกนะครับของผม แต่ถ้าเป็นของคลิกเป็นของ Honda เนี่ย ตอนเครื่องร้อนเขาจะหดตัวนะครับ การทำงานไม่เหมือนกันนะ นี่ของผมตอนนี้จับก็อุ่นๆแล้วนะ นี่เห็นได้ไหมครับ ตอนนี้ดันขึ้นมาเป็นเกือบจะ2 เซนแล้ว นี่ครับดูที่ขอบนี้นะนี่นะครับ ผ่านไปประมาณ เกือบ2 นาทีนะครับ ตอนนี้เขาก็ขึ้นสุดแล้วนะ ผมดูที่ขอบนี้นะครับ นี่ตอนนี้เขาขึ้นมา2 เซนแล้ว เมื่อกี้ตอนที่เขายังเย็นตัวอยู่เขาประมาณเซนครึ่งนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป2 เซนแล้ว แสดงว่าโชคไฟฟ้าตัวนี้ไม่เสีย การสั่งจ่ายจากคอย CDI ไม่เสียนะครับ จอนี้จับตัวก็รู้สึกอุ่นๆนะครับ หลักการก็คือว่าเนี่ยเขาก็ไปตัวนี้ก็ไปปิดตัวรูอากาศนะครับ ตัวใหญ่นี้ตัวเล็กนี่ก็ไปปิดรูน้ำมันนะครับ ก็คือเวลาเครื่องมันเย็นอยู่เนี่ย ตอนสตาร์ทมันสตาร์ทยาก มันก็จะดัน มันของผมจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อ ให้อากาศกับน้ำมันเข้าเยอะกว่าเดิมในรอบเดินเบานะครับ พอเครื่องร้อนแล้วเนี่ย ก็จะเด้งตัวออกมาอย่างนี้ เพื่อ ปิดรูน้ำมันและก็อากาศนะครับ เพื่อให้รอบสูง เครื่องมันไม่เร่งเองนั่นเอง นี่ครับ แต่สรุปก็คือมันไม่เสียนะ มันไม่เสียแสดงว่าเดี๋ยวผมลองตั้งวาล์วดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าวาล์วห่างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใช้มา เกือบ 20,000 โลนะครับ ยังไม่ได้ตั้งวาล์ว โอเค วิธีตรวจเช็คง่ายๆกับโชคไฟฟ้าแค่นี้นะครับ เผื่อเพื่อนคนไหนสนใจเป็นแนวทาง โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป